สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการตั้งค่ามาตรวัดความเร็วของ Ford Ranger Next Gen นะครับ วันนี้มาตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่ถามนะครับ วิธีการตั้งค่า มาตรวัดความเร็วของ Ford Ranger Next Gen ให้เป็นภาพกราฟิกสวยๆ แบบนี้ทำยังไงนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ตอนที่รถออกมาจากศูนย์นะครับ หรือเป็นรถป้ายแดงนะครับ ที่ขับออกมาจากศูนย์จะไม่ใช่หน้าจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดกลับไปให้ดูนะครับว่า เดิมที่ออกมาจากศูนย์นะครับ หน้าจอมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราเอารถออกมาจากศูนย์ใหม่ๆนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ มาตรวัดรอบความเร็วนะครับ จะเป็นเพียงตัวเลขดิจิตอลล้นๆเลยนะครับ ไม่มีภาพกราฟิกวงกลมสวยๆนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการภาพกราฟิกสวยๆนะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านเห็นปุ่มเมนูไหมครับ ที่เป็นปุ่มสามขีดนะครับ ให้กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง นี่นะครับ กดปุ่มเมนูปุ๊บ หน้าจอจะขึ้นคำว่าการตั้งค่าและซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับ ให้เราเลือกไปที่การตั้งค่าแล้วก็กดโอเคนะครับ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บนะครับ จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ เมนูบรรทัดบนเขียนว่าเนื้อหาบนหน้าจอนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเมนูที่เขียนว่ามุมมองคลาสสิกนะครับ ให้เลือกไปที่มุมมองคลาสสิกนะครับ กดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกอีกนะครับ ด้านบนนะครับ เขียนว่ามาตรวัดความเร็วทรงกลม ส่วนบรรทัดล่างนะครับ เขียนว่ามาตรวัดความเร็วดิจิตอลเท่านั้นนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่บรรทัดบนนะครับ นี่นะครับ ให้เราเลือกไปที่มาตรวัดความเร็วทรงกลม แล้วก็กดโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกดปุ่มเมนูที่เป็นลูกศรย้อนกลับนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะออกมาเป็นหน้าจอกราฟิกสวยๆแบบนี้โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับท่านที่ถามนะครับ ว่าวิธีการตั้ง มาตรวัดความเร็วของ Ford Ranger Next Gen ให้เป็นภาพกราฟิกสวยๆแบบนี้ทำยังไงทำให้แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้จนจบคลิปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ